สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ ตอนนี้ สับปะรดมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะ ถ่ายให้ชมตอนลงนะคะ ตอนนี้มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ อร่อยเลยงามโชค แซ่บแซ่บแซ่บได้กินหญ้าอ่อนแซ่บแซ่บ กลับมาถึงบ้านก็ได้กินหญ้ามีความสุขจังเลย อะไรเห็นกล้วยใช่ไหมงามโชคเห็นกล้วยอยากกินกล้วยเดี๋ยวแบ่งกันเนาะ เดี๋ยวงามโชคกินกับแม่ เดี๋ยวกินกล้วยก่อน นี่นะคะ ได้กล้วยมาลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแบ่งกันกิน งามโชคมองแล้วอยากกินด้วยเดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนนะ ครับก่อนอะไรครับก่อนครับดีๆลูกครับดีๆ ทำดีๆ เดี๋ยวให้กลืนก่อนไม่มีเสียง กลืนก่อนกลืนหญ้าก่อน ไม่ใช่ให้กลืนหญ้าก่อนนี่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 สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆนั่นเลยอ้าวแค่นี้เองอ้าว เก่งมากเลยนี่เข้าปากเลยลูกคนละครึ่ง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับแม่ ดูแม่วาด แม่วาดกินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะคะ วันนี้ก็สับปะรดมาส่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสับปะรดกัน เดี๋ยวดูน้องช้างกินหญ้าก่อนแป๊บนึง นี่งามโชคเอาหญ้าขึ้นหัวแล้ว เอาหญ้าขึ้นหัว จะไปปลูกหญ้าบนหัวบ่นั่น ปลูกหญ้าบนหัวบ่ ผมยาวแล้ว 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 เอ้ย งามโชคหิวกล้วยแล้ว ครับ เดี๋ยวเอากล้วยให้กิน เดี๋ยวเอากล้วยให้กิน รอแป๊บนึง ขอบคุณครับก่อน เอ๊ะ เสียงดีแท้วะ ฮะ เสียงดีแท้ ครับก่อน ครับ สวยๆ ดูนะ งามโชคไปป่าไม่ได้กินกล้วยหวานๆ กลับมาก็ได้กินกล้วย อร่อยจังเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ๆ นะครับ นี่นะคะ กล้วยหวานหวาน กล้วยหวานหวาน มือใครวะ <laughs> มือใครวะ มือใครยาวๆ หวานบ่ ของชอบตัวเนาะ ครับผม เอาดีๆ ลูก เอาดีๆ เอาไหม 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 กวักมือเรียกไหม เอ้ย เอาไหม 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 <laughs> อี อาตาเหลือก งามโชคตาเหลือก บ่ เด็กน้อยไปเที่ยวป่ามากลับมาได้กินของหวาน กินกล้วยนะคะ กล้วยหวานๆ แล้วก็หญ้าหวานๆ นี่กลับมาได้มานอนเล่นกองดินนะวันนี้ งามโชคได้มาเล่นกองดินที่บ้าน ดูทำไมหนูเหยียบหญ้าแบบนั้นน่ะฮะ หันไปกินหญ้าคืนแล้ว ครับ เสียงกินอร่อยมากเลยชอบ ไปเดี๋ยวไปดูเขาลงสับปะรดกันดีกว่า
เป็นไงบ้าง โอ้ยเก่งกับโรงพยาบาล ใช่คอหัก ใช่คอ รถมันตัวเลย
ก็เป็นคะแนนจากแม่แม่ FC นะคะที่สนับสนุนผลไม้มานะคะคุณแม่ก็ได้สั่ง สับปะรดมาลงนะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนคะแนนกันมานะคะ
ว่า ทำอะไร อย่ากินหลาย คนคู่อ่ะจะได้แค่เดาเบา
นี่เป็นสับปะรดมาจากพัทยานะคะ
ตัวมูของตัวมือละ มาโดยมูของ เรื่องเต้น อันนั้นตัวสาม อันนี้ตัวเมียนตัวมือสู้ตัวสามตัว
ประปวนกันหน่อยแน่เองแต่จอย
ฮะ
ปวนกันหน่อยแน่เอง
เราเนาะมึงvào đây vào
สับปะรด ส่วนนี้ก็เป็นความเมตตาปราณีจาก พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะที่ได้สนับสนุนผลไม้ออนไลน์นะคะครอบครัวของน้องงามโชคนะคะ ขอบคุณ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ เมตตาแล้วก็ ศรัทธา น้องช้าง แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับช้างกับสัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ที่สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ ก็ขอให้พระครูประกรรมนะคะดลบันดาล ให้แม่ FC ทุกท่านแล้วก็ครอบครัวนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ครอบครัวของเราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะนอกจากทำความดีนะคะดูแลน้องช้างของเราเป็นอย่างดีนะคะ รักคน รักคนรักช้างช้างรักคนคนรักช้างนะคะ โอ้ฝุ่น มาก ก็เราจะสั่งสับปะรดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ปกติก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่พอดีรถน้องเขามีอุบัติเหตุนะคะ เลยล่าช้าหน่อยนะคะงวดนี้ ตอนนี้ก็ได้มาส่งให้แล้ว ก็ขอบพระคุณนะคะ สับปะรดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถน้องก็กำลังจะออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณสายธารน้ำใจจากพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้มอบให้กับครอบครัวของน้องงามโชคนะคะ ให้น้องได้มีสับปะรดกินในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า